อืม เข้ามาก็เจอเลยเนาะ
แม่น
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายลุงป้าน้าอาสุขุสุคนครับผม
สวัสดีค่ะมาหาหน่อไม้อีกคือเก่าเด้อ
เข้ามาก็จัดเลยบ่
แม่น
วันนี้มาแต่เช้าเลยพี่น้องเลย
มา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 
บรรยากาศป่าหน่อไม้คือเก่าครับ
นี่
น้ำหมอกหลายหลายป่านี่นะ
น้ำหมอกลายมื้อนี้พี่น้อง
แต่รู้สึกว่ามีคนมาเอาก่อนแล้วล่ะ
ก็ได้ก็ได้คือเก่า
เออ เอาจังใดก็ตามไปเบิ่งไปชมด้วยกันคือเก่าครับพี่น้องครับ
ก็ได้คือเก่า เจออีกแล้ว
นี่แหนงน้อยน้อยน้อยวันนี้เอามาเลย เล็กๆน้อยๆงามคือเก่าเนาะ
งามงาม
สำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ เออโอ้แนวงามก็ยังมีอยู่ดอก
ยังมีไว้ให้เราได้เลือกอยู่ หมดกระหลาย เออได้คือเก่าฮักเอาเลยตัวน่ะ ตัวมันสูง
พี่น้องเอ้ยงาม
หมดกระหลายหลาย เจออีกแล้วแหนงใหญ่มาก อืมหักอ่อนๆนี่แหละ อืมพอได้เล็ม พอได้เล็มแหนงน้อยๆ นี่แหนงสวยๆแหนงสวยๆ
ป่านี้อึดๆ <laughs> เนาะ
เล็มไปเรื่อยๆจ้าเดี๋ยวก็ได้เอง ได้แล้วพี่น้องหมดแดงน้อย เจออีกแล้ว แหนงยาวๆ
แหนงน้อยตัวนี้
บนป่าบนดงมาพี่น้อง กว่าสิหา กว่าสิหาเจอแต่ละกอเนาะ
อืม
มันอึดคัก นี่นี่นี่
เลย เออ ย้ายนั่นก็มาใหม่ๆเลย
ไล่หลังกันมาเอา หมดหมด อืม เจออีกแล้ว อืมอ่อนก็ช่วยอีก อืม เขย่าหน่อไม้จนเมื่อย เขย่าหน่อไม้จนเมื่อย ตัวมันตกเจ้ามันตกหมดเลยเลย นี่ นี่ กว่าสิเจอแต่ละแต่ละกอเนาะ
อืม เอาได้ช่วยเขา
ได้คือเก่า
เออ
มันก็ได้อยู่แต่มันเล็ก ตอนนี้หนึ่งแหนง สองแหนง เออแหนงนี่คืองาม เนาะ สามแหนงโอ้ยอ่อนแท้ รวมสองกอได้ห้าแหนงจ้า เอาพี่น้อง เขามาหักไปสองสามโนเลยได้สองสามแหนงเลยแต่เจ้าของก็ยังมาพ่อคือเก่าเลยพี่น้อง
เขาเอาไปใหม่ๆนี่ <laughs> มานำหลังเขาพี่น้อง
ได้โทรอันมาเล่มเขา มีแต่แหนงน้อยน้อยได้อีกแล้วนี่มาทางนี้ นี่ แหนงใหญ่ใหญ่ เอาได้แต่ยอดมันหัก หักได้แต่ยอดนี่นี่ แหนงน้อยๆก็เอาเนาะ
อืม
ก็ตันเป็นแหนง สวยๆนี่ หมดกระไรที่เก่า ได้แต่รูปหลงเขาพี่น้อง ผู้ที่แกงแหนงน้อยๆตะเปาะตะแปะ นี่ เจออีกแล้วจ้าแหนงอ่อนๆ หนึ่ง สอง สาม ยัง
เอา
หมดกระไรคายกระไร ได้สำได้เอาสำนั้นละ
เอา หาไปจังหน่อยก็กลับเนาะคันมันบ่คือก็ได้หาไปจนสุดห้อง
เงิน ยังอีกร่องหนึ่งบ่ทันได้ไปพี่น้อง
อ่ะโอเคไป
ไป
หายากพี่น้องเอ้ยป่านี่
อืม
เออ เรือหูเรือตาเขา
อืม
เอาไปหาไปเรื่อยๆครับ แล้วก็มือปอกอยู่เพื่อนคือเก่านั่นละ วันนี้ก็ได้ ได้สำใดเอาสำนั้นครับ ถือว่ามาน้ำหลังเพิ่น เพิ่นหักไปหมดแหละ อันนี้มันเหลือหูเหลือตาเพิ่นเพิ่นหา หาบ่หมดทุกแหนง เพิ่นบ่เห็นว่าง่ายๆเนาะ บ่เห็นเฮาเก่าท่อนตัวไป มาปอกอยู่เฮือนพุ่นละครับ
อืม